สวัสดีครับ เราพบกันในวิดีโอชุดที่ 23 นะครับ ยังอยู่ในส่วนของฟอร์มขายสินค้านะครับ ในวิดีโอที่แล้วเราได้ทำการสร้างปุ่มสำหรับลบข้อมูลในรายละเอียดสินค้านะครับ เมื่อต้องการยกเลิกรายการนะครับ ในส่วนวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะทำการเพิ่มจำนวนนะครับ ขายตามรหัสเมื่อมีรหัสนั้นซ้ำกันนะครับ ก็ไปดูโค้ดกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เพิ่มรายการนะครับ จากนั้นให้ประกาศตัวแปร j นะครับ เป็นตัวแปร loop นะครับ ประกาศตัวแปร flag นะครับ เป็น boolean นะครับ เป็น false นะครับ ก็คือสำหรับตรวจสอบรหัสซ้ำตัวเช็คว่ามีรหัสซ้ำกันหรือไม่ ถ้ามี flag เท่ากับ true นะครับ จากนั้นเราก็ก่อนที่เราจะเพิ่มข้อมูลลงไปนะครับ เราก็จะเช็คว่าถ้า iRow นะครับ iRow ก็คือตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับจำนวนแถวของ Data Grid มากกว่า 0 จริง else ในที่นี้ก็คือถ้าไม่มีก็เพิ่มข้อมูลปกตินะครับจำนวนแถวใน Data Grid View ถ้ามี iRow จะมากกว่า 0 ถ้าไม่มีนะครับ ก็คือเพิ่มลงไปหนึ่งครั้ง ทีนี้ถ้ามีทำอะไรต่อ เราก็จะทำการวนลูปข้อมูลใน Data Grid View นะครับ โดยให้ตัวแปร loop ก็คือ j เริ่มต้นที่ 0 ถึง iRow -1 นะครับ ก็คือจำนวนแถวมีเท่าไหร่ให้ลบ1ลบ1ในที่นี้เวลาเราวนเราจะวนตามจำนวนแถวนะครับ ก็คือเริ่มแถวที่ 0 จนถึงแถวตามจำนวนที่มีลบด้วย 1 นะครับ เมื่อทำการวนแล้วเราก็จะเช็คว่าถ้า cb id pro text ก็คือรหัสที่เราเลือกมีค่าเท่ากับ dot row ที่ j dot cell ที่ 1 ก็คือคอลัมน์ที่เป็นรหัสนะครับ ตรวจสอบว่ารหัสที่เลือกกับรหัสใน datagridview ซ้ำกันหรือไม่ ถ้าซ้ำนะครับเราก็จะ message box นะครับ ถามว่า ต้องการแทนจำนวนใหม่ แทนจำนวนขายใหม่หรือไม่ แทนจำนวนขาย yes question เท่ากับ yes จริง ก็หมายถึงว่าเราก็จะให้มี message box แสดงขึ้นมานะครับ มี message box ขึ้นมานะครับ ถ้าตอบ yes ก็คือจะแทนจำนวนที่รับเข้ามาใหม่ ไปแทนที่เดิมนะครับ ก็ให้ทำการลอกโค้ดอันนี้มานะครับ มาใส่ในนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการเปลี่ยนตัวแปร iRow เป็น j นะครับ ก็คือเอาจำนวนใหม่ที่ป้อนเข้ามา ไปแทนที่ในคอลัมน์จำนวนคำนวณผลรวมมาใหม่นะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่ตัวแปร sum เอาตัวแปร sum ที่เก็บผลคำนวณ ไปแทนค่าใหม่ในคอลัมน์ที่เป็นรวมเงินนะครับ จากนั้น นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดรหัสซ้ำกัน เราก็จะให้ flag เป็น true นะครับ แล้วก็ให้ exit for นะครับ ก็คือถ้ามันเจอข้อมูลที่ซ้ำกัน แทนค่าเข้าไปนะครับกำหนดค่า flag เป็น true แล้วก็ให้ออกจาก loop นะครับ loop ที่วนอยู่นะครับ ตรงนี้ ออกจากการทำงานของ loop for แล้วก็ไปทำคำสั่งที่เหลือนะครับ จากนั้นนะครับ ตรง loop นะ เมื่อออกจาก loop เราก็จะทำการเช็คว่าถ้า flag มีค่าเป็น false จริง มีค่าเป็น false ก็หมายถึง รหัสที่ เลือก ไม่มีในรายการ ใน datagridview เราก็จะทำการเพิ่มข้อมูลปกติเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ทดสอบรันนะครับ ขายสินค้านะครับ ป้อนไป1ป้อนไป2ถ้าเกิดเลือกรหัสเดิมนะครับป้อนอีกอันนะป้อนไป3สมมติว่าเลือกรหัสที่2นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่2สมมุติว่าอันใหม่เขาใส่ไป5นะครับ และเรากดเพิ่มนะครับ ก็จะมีการถามว่า ต้องการแทนจำนวนขายใหม่หรือไม่ก็คือตรงนี้นะครับ เอา5ไปแทน2นะครับ ถ้าตอบ yes ก็คือ ก็จะไปแทนที่เดิม นะครับ สมมุติว่าเราลบรายการนี้ออกไปนะครับ เห็นว่า P002 ไม่มีนะครับ แล้วเราเพิ่มรายการเข้ามาใหม่ ใส่เข้าไป4นะครับ ก็จะเพิ่มรายการ นั่นก็หมายถึงว่าในส่วนของรายละเอียด รหัส นะครับ จะไม่มีการซ้ำกัน ถ้าไหนซ้ำเราจะแทนจำนวน ที่ขาย ไปแทนที่เดิมนะครับ ก็ในส่วนของ การ เพิ่มจำนวนขายเข้าไปในรายละเอียดสินค้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ